ครับวันนี้เรามาแนะนำการใช้งานนะครับปั๊ม AC/DC ของ Revento นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ตัวนี้นะครับ เรามาดูกล่อง control นะครับก่อนอื่น กล่อง control ตัวใหญ่นะครับเป็นของ AC/DC นะครับ ตัวนี้นะครับใช้ร่วมกับไฟฟ้านะครับและแผงโซลาร์เซลล์ ต่อแผงโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ สามถึงสี่ แผงนะครับ นี่นะครับ โดยมีนะครับการคัตเอาท์นะครับ สลับการใช้งานโดยคัตเอาท์นะครับตัวนี้ สลับขึ้นข้างบนนะครับเป็นไฟฟ้านะครับ เอาลงข้างล่างเป็นไฟของโซลาร์เซลล์นะครับ ให้เรามาดูวิธีการเปิดใช้งานนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ไฟฟ้าให้ดูก่อน เอาขึ้นนะครับ ไฟจะขึ้นคำว่า off นะครับ ให้เราเปิดนะครับสวิตช์ อยู่ด้านล่างนี่นะครับ on นะครับ ไฟก็ขึ้นนะครับ ทำงานแล้วนะครับเราเช็ค แอมเช็ครอบก่อนนะครับ รอบอยู่ที่ สามพันสองร้อย สามพันสองร้อย หกสิบ โดยประมาณนะครับ กำลังไฟอยู่ที่ สองร้อย เจ็ดสิบหก นะครับตัวนี้มัน บิด นะครับผ่านวงจร บิดไดโอดนะครับเป็นไฟ ดี ซี เรียบร้อยนะครับ ไฟมันเลยสูงขึ้นนะครับประมาณสามร้อยโวลต์นะครับตัวนี้ แอมป์อยู่ที่ สี่จุดสอง นะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำนะครับว่ามีความ แตกต่างกันหรือไม่อย่างไรนะครับ บ่อนี้สูบลงสระนะครับ นี่นะครับ น้ำที่ได้นะครับตัวนี้เป็นของ เป็นการใช้ไฟฟ้านะครับ ไหลแบบนี้นะครับเป็นท่อนิ้วสองนะครับตัวนี้ เป็นบ่อเก่าของลูกค้านะครับบ่อนี้ใช้มาสี่ปีนะครับใช้ปั๊มไฟฟ้ามาสี่ปี แล้วคราวนี้ ค่าไฟไม่ไหวนะครับเลยติดตั้งโซลาร์เซลล์รวมไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการสลับไปใช้ เอ ซี นะครับ ดี ซี นะครับตัวนี้ ปิดสวิตช์ก่อนนะครับ แล้วให้สับ มาที่ ดี ซี นะครับเป็นของโซลาร์เซลล์นะครับ on เบรกเกอร์ได้เลย on สวิตช์ได้นะครับ ตัวนี้ใช้กับแผงโพลีนะครับสามร้อยสี่สิบวัตต์สี่แผงนะครับ ไฟก็อยู่ที่ร้อย ประมาณร้อยสิบห้านะครับ แอมป์อยู่ที่แปดแอมป์นะครับ เจ็ด กำลังวัตต์อยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ รอบอยู่ที่ สามพัน รอบนะครับ สังเกตความต่างนะครับ เมื่อกี้กำลังวัตต์ของไฟฟ้าได้ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ รอบอยู่ที่ สามพันสองร้อย นะครับ ตัวของ โซลาร์เซลล์นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับรอบอยู่ที่ สามพัน รอบนะครับ แตกต่างกันนิดหน่อยครับ เดี๋ยวเราไปดูดูน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ น้ำนะครับ ก็ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ตอนนี้มัน มีอากาศเข้าแล้วผมยกปลายท่อขึ้นนิด นี่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใช้งานดีนะครับปั๊มยี่ห้อนี้รีเบโต ภายใต้แบรนด์ของโจไดนะครับบริษัทใหญ่ คุณภาพนะครับ ปั๊มตัวนี้รับประกันหนึ่งปีนะครับ เขียนวันที่ ให้เรียบร้อยเขียนเบอร์โทรศัพท์ช่างนะครับ มีปัญหาติดต่อได้นะครับ รับแก้ไข ถึงหน้างานนะครับตัวนี้ นะครับใครที่สนใจนะครับ ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับเจาะน้ำบาดาล เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง สาม สาม ห้า ศูนย์นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง สาม สาม ห้า ศูนย์นะครับ ตอนนี้ทางเรานะครับรับซ่อม กล่อง control ปั๊มน้ำนะครับทุกยี่ห้อ เป็นมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการ แกนรูดนะครับหรือว่า มอเตอร์มีปัญหานะครับ กล่อง control หรือว่า มดเข้าหรือ มอสเฟสเสียหรือว่าทำงานผิดปกตินะครับ เราสามารถรับ แก้ไขนะครับ ให้ลูกค้าติดต่อมานะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง สาม สาม ห้า ศูนย์ แอดไลน์ได้นะครับเบอร์นี้ ช่างไผ่ โซลาร์เซลล์ช่างไผ่อิเล็กทรอนิกส์นะครับ นี่นะครับ